ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวมาดูชมชมกันนะครับผมก็ ตัวนี้จะเป็นไม้ที่ให้ดอกเยอะนะ ค่อนข้างดอกสวยนะครับผม ไม้ตัวนี้ถ้าต้องการให้ดอกสวย เวลาดอกบานต้องเอาไว้ในร่มไม้ที่ตระกูลที่มีสีม่วง ต้องเอาไว้ในร่มนะจะออกม่วงนิดๆประมาณนี้นะม่วงส้ม แล้วก็มีสีสันแดงม่วงส้ม รวมกันเป็นแบบนี้นะ ไม้สายพันธุ์นี้ กิ่งไม่ค่อยโตมาก แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงดีๆกิ่งก็จะอวบโตสมบูรณ์ได้เหมือนกันถ้าเราให้ปุ๋ยดีนะ อันนี้จะเป็นชมพูพิตตี้ชมพูพิตตี้จะดอกเป็นดอกซ้อนที่สวยมากนะ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวนั่นแหละ ออกก็ขาวนั่นแหละนะ ก็ความดีต้นนี้เอาไปทำงานต่อเลยเอาไปตัดกิ่งได้เลย ดอกหมดแล้วตัดกิ่งเลย ดอกหมดแล้วตัดกิ่งได้ทันทีทันใด <laughs> บอกว่าชัดไหม ดอกหมดตัดกิ่งได้ความสวย ชุดนี้สามต้นสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะ อันนี้สามต้นสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งมาชุดนี้ มาดูไม้ดอกชั้นเดียว อันนี้อยู่ในลูกผสมยักษ์นะ ลูกผสมของยักษ์ ลูกผสมของยักษ์ญี่ปุ่นนะครับผม ใช้ฮอลแลนด์ผสมยักษ์ญี่ปุ่น น่าจะเอาไปเขี่ยเกสรมาก การเขี่ยเกสรเราจะไปหาดอกซ้อนหรือว่าดอกที่ที่สวยมาใส่กับต้นนี้ เพราะต้นนี้ ดอกสีพื้นสวยอยู่แล้ว ให้ดอกที่ดีอยู่แล้ว เป็นไม้สูงนะ คู่นี้ สองร้อยยี่สิบบาทรวมส่ง คู่นี้ไม้สูง สองร้อยยี่สิบบาทรวมส่ง เอาไปเขี่ยเกสรเหมือนกับแบบนี้ที่เรามีดอกที่ดูสวยแล้ว แล้วก็ไปหาดอกซ้อนหรือว่าดอกสีไหนที่สวยๆเอามาเขี่ยเกสรกัน แต่ว่าอันนี้ก็เขี่ยได้หนึ่งฝัก สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ถ้าเราขยันอยากได้เยอะเราก็เขี่ยเยอะไป เขี่ยทุกดอกก็แล้วแต่เราเรามีเวลาเขี่ยเราขยันเราก็ จะได้ฝักมาเยอะแบบนี้นะ แล้วก็ เพาะ แล้วก็ลุ้นว่าเราจะดอกแบบไหนออกมา ในอนาคตจะได้ดอกชั้นเดียวสองชั้นหรือสามชั้นอะไรก็ตามแต่ก็ ลองไปทำดูไว้ ไปป่วยไม่เลยสวยนะไม่ไม่ใช่ไม่สวยนะสองร้อยยี่สิบบาทเองคู่นี้สองร้อยยี่สิบบาท คู่นี้สามร้อยห้าสิบบาทเอ้ยชุดชุดนี้สามต้น ว่ากลับไปกลับมาไหมพูดหลบไปหลบมาพูดหลบไปหลบมา โอเคนะเข้าใจ ตามท้องเรื่องก็แล้วกันโอเคขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ